จันสี Online News.
อันนี้หมาเห่าวันนี้นะคะ คือวันที่ที่เขาไปพูดก็คือวันที่สิบอะไรวะสิบแปดสิบแปดพฤษภานะคะ วันที่เขาเอาเอาน้องไปชันสูตรนะคะ คือหมาเห่านี่มันเห่าคืนวันที่สิบสองนะคะคืนวันที่สิบสองที่พ่อพ่อแบมได้ยินใช่ไหมคะ แล้วก็เมียเขาได้ยิน แต่อันนี้ฟังจากปากเขาพูดวันที่สิบแปดนะคะวันที่สิบแปด
แต่เคยมีพ่อแม่เขาเคยพูดให้ผมฟังนะครับ ว่ามีคนแปลกก่อนก่อนน่าจะเกิดเหตุจะมีมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม
อืม
แต่ขี่รถกระบะกันมา แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยางติดข้างบ้านนะครับ
ครับ
อืม
เห็นบอกว่ามีคนคนแปลกหน้าเข้ามา
ครับ
ทางด้านทางด้านถนนใหญ่ที่นะทางบ้านผม
อืม อืม
อา
เขาเดินเข้ามา เขาคงไม่ทราบว่าบ้านหลังนั้นจะมีหมาหลายตัว หมารู้สึกว่าหมาจะเห่ามาก
อืมโอ้ย
อืม
ปวดขา
แล้วเจ้าของบ้านเขาก็เลย ให้หมานะวิ่งไล่ วิ่งไล่
อืม
ปรากฏว่าชายคนนั้นก็หายตัวไป
ครับ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่ได้ถามเขาว่าเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
อา
แต่ถ้าเป็นคน แต่ถ้าเป็นคนในบ้านในหมู่บ้านน่ะ เจ้าของบ้านก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร
ครับ
ถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
โอ
อ่ะนี่คือเขาเริ่มโยงประเด็นหมาเห่าเป็นตุเป็นตะแล้วค่ะ เป็นตุเป็นตะชนิดที่แบบว่ามีชาวบ้านแม่น้องเนี่ยเอาอย่างแม่ คือแม่นี่นี่คือแบบบางทีชาวบ้านฟังเฮ้ยฉันรู้หรือเปล่าวะฉันมันใช่ฉันเหรอฉันพูดเหรอแม่น้องบอกว่ามีชนแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้านนี่คือมันเป็นเหตุที่หมาเห่าหรือเปล่าและฝั่งตรงนั้นนะคะตรงสวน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 ยางนะคะสวนยางอ่ะมันมีคนหนึ่งเขาเลี้ยงหมาสวนยางใครล่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาหลายตัวครับหมาเห่าเห่าเห่าเยอะผมไม่รู้ว่าเขาเห่าหมาเห่ากลางวันหรือกลางคืนทำไมเขาไม่รู้ว่าหมาเห่าหรือกลางวันหรือกลางคืนนี่แหละมันทำให้ให้เหตุการณ์ของวันนี้ที่เขาไปพูดอยู่ในช่องนี่แหละทำให้พอมาถึงเดือนกรกฎาคมมีการขุดประเด็นหมาเห่ากันขึ้นมาค่ะไม่รู้ว่านักข่าวขุดขึ้นมาเองหรือยังไงหรือ Talk of the Time ของชาวบ้านมาหรือว่าตำรวจเขาชี้นะไม่เราเนี่ยเราไม่เอาดีกว่าตำรวจ <laughs> น่าจะเป็นประเด็นแบบเฮ้ยนักข่าวคืออะไรก็ตามที่มันเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะที่มันเคยมีการพูดเข้าไปเนี่ยบางทีเราต้องเอามาช็อตต่อช็อตเอามาแบบบี้บี้บี้ค่ะเพื่อนๆถ้าเราฟังคลิปยาวๆเนี่ยเรามันจะไม่ได้แล้วล่ะเพราะเราจะฟังเรียกว่าฟังผ่านแต่เมื่อไหร่ที่เราฟังเป็นช็อตสั้นๆเนี่ยนิดๆเนี่ยอันเนี้ย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยนะคะอ่านะคะมันจะทำให้เราเห็นชัดขึ้นและเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่ามาหมาเห่าตอนกลางวันหรือกลางคืนแต่แน่ๆคือเจ้าของหมาน่ะไล่เอาให้หมาเนี่ยนะไล่ไอ้คนร้ายน่ะหนีออกไปจากหมู่บ้านเลยเอ้า เจ้าของหมาเจ้าของหมาก็บอกว่ามีคลิปเจ้าของหมาเอาของเจ้าของหมามาเปิดเจ้าของหมาไอ้มัน มันพูดคือโอ้โหพูดไปได้ยังไงเจ้าของหมาว่าไง
แต่ว่าวันที่สิบสองวันที่สิบสองนี่จะเห่านานหน่อย
อืม
เห่าหน้าบ้านผม <coughs> เห่าเห่ามาเอ้ยผม
เขาเขาไล่หมาไหมเขาไล่คนไหมลองฟังนะ
เห่าประมาณสักห้านาทีผมก็ เอ้ยทำไมมันเห่าหนักอย่างนี้ เห่าอะไรอย่างนี้ อืมผมตอนนั้นผมยังไม่เออยังไม่ออกไปดูผมจะได้ยินเสียงก่อน
อืม
ผมจะได้ยินเสียงแบบว่า
มันเห่ากระโชกโฮกฮากไหมพ่อ
ขัด กระโชกโฮกฮากเลยครับแบบจะย่ำอะไรสักอย่างตอนเช้าของวันที่สิบสาม ผมก็ <coughs> ออกไปหน้าบ้านพอตื่นนอนแล้วหกโมงกว่าเนี่ย
อืม
หรือประมาณหกโมงนี่แหละออกไปหน้าบ้าน ก็เห็นป้าแตนเมียลุงพลนะเดินเดินผ่านมา เดินผ่านมาก็บอกว่าเออเมื่อคืนนี้หมาเห่าหนักนะ
สวัสดีค่ะพี่จัก
ไม่รู้มันเห่าอะไร คิดว่าโจรเนี่ยมันกลับใจจะเอาหลานมาส่งก็เลยออกมาดู
ไม่ใช่พ่อแบมได้ยินคนเดียวนะครับคุณผู้ชมป้าแตนเมียของลุงพลเนี่ยก็เปิดเผยกับคุณพนิษฐ์นาถพรหมบังเกิดทีมข่าวช่องแปดของเราด้วยนะฮะ
อืม มีประเด็นใคร
ว่าช่วงกลางดึกของวันที่สิบสองสิบสามพฤษภาคมเนี่ย
ไล่คนร้ายไหมลองฟังดูดิ
ป้าแตนก็จำเวลาไม่ได้ชัดเจนนะจู่ๆเจ้านิกหมาที่เลี้ยงไว้มันก็เห่าดังนะครับนานประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีซึ่งถือว่านานผิดปกติ
อืม
ทิศทางหันไปด้านบ้านของพ่อแบมนะครับซึ่งไม่ไกลจากกระท่อมหลังที่ว่านี้มากนัก หลังจากเจ้านิกเห่าเนี่ยสักพักหมาของพ่อแบมก็เห่านานกว่าปกติ
เออ
แต่ด้วยความมืดอะไรแบบนี้ ป้าแตนก็บอกว่าก็ไม่กล้าออกไปดูเหมือนกันนะฮะ
อืม
ป้าอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยก็ส่องอย่างนี้เนี่ย
อ่าโอเค
ส่องอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยส่องอย่างเงี้ยแหละอันนี้ก็ตอนแรกก็เห่าข้างๆป้าเสร็จแล้วมันก็วิ่งไปข้างนอกเพราะมันเห็นป้ายืนอยู่ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
มันก็คงคิดว่าเออป้าก็อยู่ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไปข้างหน้ามันก็เห่าห้องห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วคราวนี้ก็ไม่อ่ะมันก็มีหมาที่อื่นมาด้วยนะกลางคืนน่ะก็ไม่รู้มันมาเล่นกันอะไรเงี้ยไม่รู้นะ
อืม
มันก็เห่าเสริมขึ้นเรื่อยๆเสริมแล้วมันก็ไปทางโน้นแหละมันก็เงียบเลย
อืม อืมแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าช่วงเวลามันประมาณ
ใช่เพราะเราไม่ได้สนใจอะไรด้วยไง
อืมอืมไอ้นี่คืออยู่ตรงนี้เหรอแม่
ใช่อยู่นี่นี่ อันนี้มันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ข้างหน้านี่ แถวนี้แหละ
อืมอยู่แถวๆนี้
เปิดผ้าม่านเปิดผ้าม่านออกมาเปิดผ้าม่าน
ใช่ แต่ถ้าความจริงถ้ามันเห็นคนหรืออะไรเนี่ย
เปิดผ้าม่านออก
มันก็จะไล่นะ
อ่ะ นั่นแหละ ก็ก็นรกในใจคือผูคือเขาก็เลยไม่รู้ไงว่าเขาเลยไม่รู้ไงว่าคืนวันนั้นน่ะสรุปแล้วหมามันเห่า
เราก็ไม่อยากจะไปพาด ฟันธงว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเป็นคนที่อื่นมา
เอ้ย หมามันเห่ากลางวันหรือกลางคืน
แต่เคยมีพ่อแม่เขาเคยพูดให้ผมฟังนะครับว่ามีคนแปลกก่อนก่อนน่าจะเกิดเหตุจะมี มีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม
เนี่ย
แต่ขี่รถ กระบะกันมา แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยางติดข้างบ้านนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่ามีคนคนแปลกหน้าเข้ามา
อืม
ครับ
ทางด้านทางด้านถนนใหญ่ที่นะทางบ้านผม
อา
เขาเดินเข้ามา เขาคงไม่ทราบว่าบ้านหลังนั้นจะมีหมาหลายตัวหมารู้สึกว่าหมาจะเห่ามาก
อืม
แล้วเจ้าของบ้านเขาก็เลยให้หมาเนี่ยวิ่งไล่วิ่งไล่
อืม
ปรากฏว่าชายคนนั้นก็หายตัวไป
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้ถามเขาว่าเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
อา
แต่ถ้าเป็นคนแต่ถ้าเป็นคนในบ้านในหมู่บ้านน่ะ
อืม
เจ้าของบ้านก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร
ครับ
ถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
โอ
อ่าคนละเรื่องใช่ไหมคนละเรื่องคือช็อตเดียวกันคือหมาเนี่ยแต่คนละเรื่องคือประเด็นเนี่ยนะคะเขาต้องการบอกว่ามันเป็นคนนอกหมู่บ้านเพราะว่าวันนั้นแม่น้องเหมือนบอกมาแล้วว่ามีรถคนนอกหมู่บ้านเข้ามาคือประเด็นคือต้องการที่จะเบี่ยงไปละตอนนี้จะไม่ให้ใช่คนในหมู่บ้านแล้วล่ะค่ะต้องการเบี่ยงให้ไปเป็นคนนอกหมู่บ้านเพราะว่าหมาเห่าเอาประเด็นหมาเห่ามาพูดทีนี้หมาเห่านี่เห่าชนิดที่แบบว่าเจ้าของใช่ค่ะพี่รัตเอ่อพี่ธัญรัตน์บอกว่าปิดปัดออกจากตัวเองแท้ๆไปใช่คือปัดให้เป็นประเด็นของคนนอกคนนอกในหมู่บ้านถ้าเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยหมามันต้องไม่เห่าถูกต้องไหมคะแต่ว่าเวลาเวลากลางคืนเนี่ยคุณทำก็แก๊กก็แก๊กหมาฉันก็เห่าเหมือนกันนะกลางคืนนะถูกไหมและทีนี้อย่างที่พ่อพ่อแบมบอกว่ามันเห่าอยู่ชักชักชงกโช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 กเขาก็ออกมาดูเขาก็ไม่ได้ให้ให้หมามันไล่ไงนะให้ให้หมามันไล่คนร้ายไปเหมือนที่เขาพูดอะแล้วเขาไปเห็นตรงไหนว่าหมามันไล่คนหมามันไล่คนร้ายจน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 คนร้ายจุกตูดไปขนาดนั้นอะเออแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนที่ละแต่ที่แน่ๆรู้มาหลังจากวันที่ไปออกรายการนี้หมาเอ่อนักข่าวเอาหมาหมาครับลุงลุงหมาเอ้ยเมียผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่พูดแล้วให้เมียผมพูดไม่ไม่ไม่ผมไม่พูดแล้วเรื่องหมาผมไม่พูดแล้วผมไม่พูดให้เมียผมพูดเพราะว่าอะไรคะเพราะเจ้าของหมาตัวจริงออกมาพูดค่ะเจ้าของหมาตัวจริงออกมาพูดแล้วมันคนละม้วนกับที่คุณพูดใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันคนละม้วนหนังเนี่ยเรื่องเดียวกันแต่ภาคภาคคนละสตอรี่เอาแล้วแล้วพอวันที่เนี่ยวันที่เอ่อหมาเนี่ยวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกรกฎาคมเขาเอาไมค์ไปสัมภาษณ์เมียบอกว่าเรื่องหมาเห่าเป็นยังไงเมียบอกอุ้ยไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้อันนี้ก็จำไม่ได้ว่ามันเห่าวันไหนนะป้าก็ไม่ได้สนใจแต่พอไปถามพ่อพ่อพ่อแบมเนี่ยพ่อแบมบอกว่าเช้ามาของวันที่สิบสามผมก็เห็นเมียเขาออกมาหน้าบ้านแล้วเมียเขาบอกว่าเมื่อคืนหมาเห่าทั้งคืนเลยกลัวเลยไม่ได้ออกมามาดูว่าใครบ้างอะไรเงี้ยเออแสดงว่าอุ้ยทำไมต้องกลัวแล้วทำไมผัวไปไหนพอวันที่สิบเก้าเขาไปสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งนักข่าวนี่ก็เนาะสิบเจ็ดสัมภาษณ์อีกอีกช่องนึงไปสัมภาษณ์วันที่สิบเก้าอีกโอ้โหสุดๆนักข่าวนี่คือสุดยอดนะฮะสุดยอดวันนี้ขออวยนักข่าวนี่สุดยอดไปสัมภาษณ์อีกเออเรื่องหมาเห่าเพราะว่าพ่อพ่อพ่อแบมพูดไปแล้วไงว่าว่าแปงบอกว่าเออสงสัยเขาเอาเขาเอาเอ่อคนร้ายเอาน้องมาคืนหรือเปล่าหมาเลยเห่าป้าคิดอย่างนั้นนะอุ้ยถ้าป้าคิดอย่างนั้นในวันนั้นว่าเขาจะเอาหลานมาคืนป้าทำไมป้าไม่ออกไปดู คิดว่าหลานเอามาคืนไหมป้าป้าไม่ออกไปดูแล้วป้าทำไมไม่ถามคนร้ายเอาหลานค่อยมาคืนบอ เออก็พูดไปสิถูกต้องไหมถ้าสมมุติว่าผัวอยู่นี่จะเป็นเป็นเป็นเรานะสะกิดละเธอเธอ หมาเห่าเธอเธอหมาเห่าต้องไปดูหมามันเห่าอะไรวะเธอ อันนี้ไปแง้มดูอยู่คนเดียวแง้มดูผ้าม่านคนเดียวเนี่ย เป็นโคนันเลยไงเป็นโคนันเลยไงไปแง้มดูผ้าม่านคนเดียวอุ้ย